พอดีวันนี้ได้เห็นภาพของปลาสังกวาดยักษ์หรือปลายอนเขี้ยวในเพจหนังสือธรรมชาติวิทยา และถึงแม้ผมจะรู้ว่าปลาชนิดนี้จะตัวใหญ่และอาจจะใหญ่ได้ถึง 1.8 เมตร แต่บอกตรงๆว่าผมไม่เคยคิดว่าในยุคสมัยนี้จะมีคนจับปลายอนเขี้ยวตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ และเพราะแบบนี้ผมเลยขอมาพูดถึงเจ้าปลาแปลกๆหายากตัวนี้ซะหน่อย โดยที่ท้ายเรื่องผมจะเสริมเรื่องลุ่มน้ำสาละวินกับปลายักษ์อีก 2 ชนิดที่พบได้เฉพาะในลุ่มแม่น้ำสาละวินด้วย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ การจับปลายอนเขี้ยวขนาดใหญ่ได้ในไทย ตามที่เพจหนังสือธรรมชาติวิทยาเขียนเอาไว้ว่าในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องที่เกี่ยวกับปลาชนิดนี้อยู่ 2 เรื่อง เรื่องแรกเผยแพร่ในกลุ่มสยามเอนซิสซึ่งเป็นการสอบถามชนิดของปลา โดยผู้ที่นำภาพมาลงบอกว่าได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำสาละวินในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนอีกเรื่องเป็นปลาชนิดเดียวกัน ซึ่งยาวไม่น่าจะเกิน 30 เซนติเมตรที่ว่ายวนอยู่ในบ่อน้ำของกรมประมง ซึ่งตามข่าวระบุว่าได้รับมาจากประเทศพม่าเพื่อนำมาทดลองเลี้ยงสำหรับภาพของปลายอนเขี้ยวขนาดใหญ่ หากมองจากตาชั่งทั้งสองจะพบว่ามีตัวเลข 49 และ 16 เท่ากับปลาตัวนี้หนัก 65 กิโลกรัมและเพราะเป็นตาชั่งที่เป็นภาษาไทย จึงเชื่อว่าเป็นปลาที่จับได้ที่ฝั่งประเทศไทยอย่างแน่นอน และต้องบอกว่าปลายอนเขี้ยวขนาดใหญ่แทบไม่มีภาพปรากฏให้เห็นในสมัยนี้ ส่วนความยาวของปลาตัวนี้หากให้ผมประเมินด้วยสายตาก็น่าจะอยู่ระหว่าง 160 ถึง 180 เซนติเมตรบวกลบได้สัก 10 เซนติเมตรปลายอนเขี้ยวคืออะไร ปลายอนเขี้ยวหรือปลาสังกวาดยักษ์หรือปลาตะมัง ยาวได้ถึง 180 เซนติเมตร มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าซิโรเนียซิรอนเดีย เป็นปลาในวงปลาหวีเกต ซึ่งปลาในสกุลซิโรเนียจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชนิด พบในไทยเพียง 1 ชนิด และปลายอนเขี้ยวก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในวงนี้เลยก็ว่าได้ ทั้งนี้ปลายอนเขี้ยวจัดเป็นปลาที่หายาก โดยเฉพาะในประเทศไทย และยิ่งเป็นปลาขนาดใหญ่เกิน 1 เมตรที่จับได้ในฝั่งไทยก็ยิ่งหายากกว่าเดิมปลายอนเขี้ยวมีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปลาในกลุ่มปลาสวาย จุดแตกต่างที่สุดอยู่ตรงที่มีปากเชิดขึ้นเล็กน้อย เป็นปลาที่มีฟันขนาดเล็กจำนวนมาก กินปลาขนาดเล็กเป็นอาหาร มักอยู่บริเวณกลางน้ำจนถึงผิวน้ำ พบกระจายพันธุ์ในเอเชียใต้ ตั้งแต่อินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ เนปาล จนถึงพม่า ส่วนในประเทศไทยพบได้เฉพาะที่ลุ่มน้ำสาละวินเท่านั้น ในเพจหนังสือธรรมชาติวิทยาได้เขียนเอาไว้ว่าปลายอนเขี้ยวมีลักษณะคล้ายกับลูกผสมระหว่างปลาคางเบือนกับปลาเทพา นั่นเพราะมันมีตัวใหญ่พอๆกับปลาเทพา แต่ก็ไม่ได้บึกบืนเหมือนกับปลาเทพา และยังมีความผิวเปราะบางและปากที่คล้ายกับปลาคางเบือนอยู่ และจากลักษณะของปากที่โค้งขึ้น ประกอบกับฟันขนาดเล็กที่เป็นแผงในปากทำให้เรารู้ว่าปลาชนิดนี้เป็นปลาล่าเหยื่อที่ไล่หากินปลาอื่นๆ จากกลางน้ำจนถึงผิวน้ำ ส่วนสถานะของปลาชนิดนี้มีข้อมูลไม่เพียงพอ สำหรับปลาอีกชนิดที่อยู่ในสกุลซิโรเนีย มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าซิโรเนียซูเดนิมีความยาวได้ไม่เกิน 50 เซนติเมตร พบอาศัยในแม่น้ำหลายแห่งในประเทศอินเดีย เช่นในแม่น้ำกฤษณะ และแม้จะอยู่ในสกุลเดียวกับปลายอนเขี้ยว แต่พวกมันก็ต่างกันมาก ความจริงมันมีลักษณะของปลาสังกวาดมากๆ และเป็นปลาที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ลุ่มน้ำสารวินคืออะไร ลุ่มน้ำสารวินมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศจีน ก่อนจะไหลผ่านพม่า และส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำสารวินก็ผ่านประเทศไทย และยังเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยและพม่า ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน และแม่น้ำสาขาที่เป็นสายหลัก ซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำสารวินก็คือแม่น้ำเมยในจังหวัดตากและแม่น้ำเงา ด้วยเหตุนี้จึงมีโอกาสที่จะพบปลาในแม่น้ำสารวินในแม่น้ำสาขาด้วย ทั้งนี้ลุ่มน้ำสารวินมีความพิเศษกว่าลุ่มน้ำอื่นในประเทศไทยมาก นั่นเพราะปลาและสัตว์ในน้ำจำนวนมาก ได้รับอิทธิพลมาจากการกระจายพันธุ์ในเอเชียใต้และพม่านอกจากนี้แม่น้ำสารวินยังเป็นแม่น้ำสายใหญ่สายเดียวและสายสุดท้ายของฝั่งตะวันออกที่ยังไม่มีเขื่อน แม้ในอนาคตกำลังจะมีก็ตาม ปลาขนาดยักษ์ชนิดอื่นที่พบได้ในลุ่มน้ำสารวินสำหรับลุ่มน้ำสารวินยังมีปลาขนาดยักษ์ที่พบได้อีก2ชนิด 1 คือปลากดหมูสารวิน 2 คือปลากดคังสารวิน ปลาทั้งสองยาวได้ถึง200เซนติเมตรและนี่คือรายละเอียดโดยสรุปของปลาทั้งสองชนิดนี้ปลากดหมูสารวิน ปลากดหมูสารวินเป็นหนึ่งในปลาที่หายากในไทย ในตอนนี้ปลาในสกุลปลากดหมูหรือสกุลลิต้า ซึ่งอยู่ในสกุลของปลากดมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ชนิด และในประเทศไทยมีอยู่เพียงชนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือปลากดหมูสารวิน โดยปลากดหมูสารวินมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าริต้าซาเซอโดทัมเป็นปลาที่ยาวได้ถึง 200 เซนติเมตรและหนักมากถึง 150 กิโลกรัม แต่โดยทั่วไปจะยาวได้ประมาณ 150-180 เซนติเมตร เป็นปลาขนาดใหญ่และหนักที่สุดในวงปลากด จนมีอีกชื่อว่าปลาบึกสารวิน ปลากดหมูสารวินมีลักษณะอ้วนป้อมคล้ายหมู จึงเป็นที่มาของชื่อสามัญ เป็นปลาที่มีหนวดสีคู่ จุดเด่นที่สะดุดตามากๆของปลาชนิดนี้นอกจากจะอ้วนและหัวโตมากคือ มีแผ่นกระดูกบริเวณท้ายทอยและบริเวณเหนือคีบอก เป็นแผ่นหนาและแข็งมาก ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจน เป็นปลาขนาดใหญ่มากที่มักจะอาศัยอยู่ที่พื้นน้ำ คอยกินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร ทั้งนี้ปลากดหมูสารวินจัดเป็นปลาที่หาได้ยากมากในธรรมชาติประเทศไทย และถือเป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยด้วย ส่วนในระดับนานาชาติยังไม่ได้รับการประเมินปลากดคังสารวิน ปลากดคังสารวินเป็นหนึ่งใน8ปลากดในสกุลปลากดใหญ่และพบได้ในประเทศไทย ทั้งนี้ปลากดคังสารวินจัดเป็นหนึ่งในปลาที่ได้รับการศึกษาน้อยที่สุด ด้วยเหตุนี้ ข้อมูลของปลาชนิดนี้จึงน้อย และยังมีความคลาดเคลื่อนด้วย จากหนังสือปลาน้ำจืดไทยได้อธิบายลักษณะของปลากดคังสารวินเอาไว้ว่า เป็นปลากดขนาดใหญ่มาก ซึ่งอาจจะยาวได้ถึง 200 เซนติเมตรและหนักได้ประมาณ 50 กิโลกรัม หรืออาจมากกว่านั้น เป็นปลาที่มีลำตัวยาว โดยลำตัวและหางจะมีสีน้ำตาลอมเขียว หางและครีบไม่มีสีแดง ซึ่งต่างจากปลากดคัง ในปลาขนาดเล็กบนลำตัวจะมีรูรับประสาทเป็นเส้นแนวตั้ง มองเห็นได้ชัดเจน และในประเทศไทยจะพบปลาชนิดนี้ได้ในแม่น้ำสารวินและแม่น้ำสาขาเท่านั้น สรุปส่งท้ายซะหน่อยก็เป็นอย่างที่เห็นเมื่อเทียบกับปลายักษ์ในลุ่มน้ำสารวินอีก 2 ชนิด ปลายอนเขี้ยวก็ยังตัวเล็กกว่า แต่ถึงอย่างนั้นมันก็น่าทึ่งเพราะปลายอนเขี้ยวอยู่ในวงสกุลของปลาที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก ซึ่งส่วนใหญ่จะมีขนาดไม่ถึง 50 เซนติเมตรด้วยซ้ำแต่ปลายอนเขี้ยวกลับมีขนาดโดดเกือบไป 200 เซนติเมตรเลย จึงไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในวงสกุลนี้ได้ และก็น่าเสียดายที่พวกมันหายากโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสังกวาดยักษ์ปลาใหญ่แห่งลุ่มน้ำสารวิน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสาราสัตว์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย